ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะวันนี้ผมมากับ SKIL นะครับ นี่คือแบรนด์ใหม่ที่เข้ามาในช่องของเรานะครับเรามาดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาเปิดกันด้วยตัวเลื่อยวงเดือนไร้สายนะครับของ SKIL ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นเซตพร้อมแบตเตอรี่แล้วก็ที่ชาร์จนะครับ นี่เขามีใบแถบมาให้ด้วยนะครับ ขนาด หนึ่งร้อยหกสิบห้า มิลนะครับ ก็คือ หก นิ้วครึ่งอ่ะเปิดนะครับ นี่ดูดูพร้อมกันเลยนะ ผมก็ยังไม่เคยจับแบรนด์นี้เหมือนกันนะครับ อ่ะนี่เดี๋ยวเริ่มจากการเปิดที่ชาร์จก่อนนะครับ ขอดูที่ชาร์จหน่อยนะครับอ่ะก็จะมีคู่มือนะครับ แล้วก็เป็นที่ชาร์จนะครับ เป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะเออสีแดงด้วยนะครับ เก๋ดีนี่ตัวไฟอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์บอกอ่าอันนี้ยังไม่เต็มนะ อันนี้เพิ่งเริ่มชาร์จนะ ใกล้เต็มแล้วแล้วก็เต็มแล้วนะครับ ไฟก็จะติดตลอด ตัวนี้เป็นชาร์จนะครับ output สองจุดสี่ แอมป์ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเร็วอยู่อันนี้ผมเดานะครับ ที่ชาร์จเนี่ยเขาแขวนได้ถูกไหมครับเขาแขวนท่านี้ เนี่ยแขวนอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเขามีเหมือนกับตัวเก็บสายไฟให้นะครับ สมมติว่าเราชาร์จแล้วเราต้องการเอาสายไฟลงข้างล่างใช่ไหมครับเนี่ยเราสามารถอ้อมเข้ามาแล้วก็เอามาเสียบกับช่องนี้เหมือนล็อกสายไฟแล้วก็เอาสายไฟลงข้างล่างนะครับเออเออเจ๋งดีนะครับ อันนี้แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เขารับประกันนะครับหกเดือนนะอย่าลืมไปลงทะเบียนรับประกันด้วยออนไลน์ได้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น ห้า แอมป์นะครับ ตัวกำลังไฟนะครับ เก้าสิบ วัตต์อาวนะครับ ก็แรงอยู่นะ นี่นะครับหน้าตาเขาเหลี่ยมมุมใช้ได้เลยนะนะแต่สีมันจะจืดนิดนึงนะครับสำหรับความรู้สึกผมนะ มีที่เช็คแบตเตอรี่ก็โอเคแล้วอ่านี่ตอนนี้ไม่มีไฟเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปชาร์จก่อนอ่ามาดูที่กล่องเขานะครับ ตัวเครื่องนะ นี่ตัวนี้เขาบอก Quality ทู นะครับ since ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ เลยนะครับ from ยู เอส เอ นะ ตัวนี้ก็บอกตัวเครื่องรับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่แท่นชาร์จเนี่ย หก เดือน แต่ถ้าคุณลงทะเบียน นี่ลงทะเบียนนะครับ สอง ปีเต็มนะครับ เป็น brushless motor นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลนะครับ circular saw นะครับ อ่ะก่อนไปดูนะครับ นี่ให้ดูด้านบนของกล่องนะครับ ตัวแบตเตอรี่เองเนี่ยนะครับ ก็ยังใช้กับเครื่องมือได้อีกเยอะเลยนะครับ ของทาง SKIL นะครับมีที่สูบลมมีสว่านโรตารี่มีกบไฟฟ้าด้วยนะครับ หายากอยู่นะนะเท่าที่เห็นก็มีอยู่ไม่กี่แบรนด์นะที่มีกบไฟฟ้าไร้สายนะครับ ก็มีครบนะครับ ไฟฉงไฟฉายนะครับเลื่อยจิ๊กซอว์เลื่อยชักเครื่องเจียร์สว่านไขควงกระแทกนะครับ ก็มีครบคิดว่าในอนาคตนะครับ คงจะได้รีวิวพวกสว่านหรือไขควงกระแทกนะครับอ่าจะได้เปิดลายของแบรนด์ SKIL นะครับ ทีนี้มาดูตัวเครื่องนะครับ เปิด กล่องดูดีมาก ข้างในนะครับมีใบรับประกันมีคู่มือแต่คู่มือสองเล่มเลยนะแล้วก็ตัวเครื่องนะครับ ข้างในก็ยังมีเป็นโบชัวนะครับเอาไว้ยั่วน้ำลายอีกนะเครื่องมืออื่นๆนะครับอีกหลายตัวแล้วก็ใบแถมนะครับคือใบนี้ นี่คือในกล่องมีใบแถมมาเลยนะครับแต่ว่าที่ทางบริษัทเขาส่งให้ผมเนี่ยคือเขาแถมมาให้ผมอีกใบหนึ่งเฉยๆนะครับแต่ในกล่องเนี่ยมีมาให้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะเป็นใบขนาดยี่สิบสี่ฟันนะครับขนาดหกนิ้วครึ่งแล้วก็รูตรงกลางตรงนี้นะขนาด ห้าส่วนแปด นิ้วเปิดออกมา แวบ ตัวนี้น่าจะดีกว่าที่คิดเพราะว่าอะไรผมดูในรูปเนี่ยมันก็แดงดำนะมันเฉยๆนะครับสำหรับผมนะแต่พอดูตัวจริงเออเฮ้ยวัสดุมันใช้ได้นะวัสดุใช้ได้เลยนะครับเนี่ยแล้วก็ทำสีทำอะไรมาค่อนข้างเนียนด้านหน้านะครับตัวกาดใบด้านล่างตรงนี้นะครับเป็นแบบพลาสติกโปร่งแสง นะครับแล้วก็โปร่งใสนิดๆนะเนี่ยเห็นข้างหลังเห็นไหมครับเนี่ยตัวกาดด้านบนเป็นโลหะนะมีช่องสำหรับปล่อยฝุ่นตรงนี้แล้วก็มีรูสกรูตรงนี้ซึ่งผมเดาว่าเขาอาจจะมีตัวอุปกรณ์เสริมที่เป็นตัวแปลงต่อกับท่อดูดฝุ่นได้อ่ะตัวปรับองศาด้านหน้านี้นะครับเห็นไหมครับชิ้นนี้เนี่ยนะครับมันจะติดอยู่กับเพจด้านล่างเลยนะครับนะไม่ใช่เป็นการไขน็อตด้วยนะครับแต่เป็นการเชื่อมติดกันด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งนะนี่ก็คือติดถาวรนะครับมั่นคงนะแล้วก็ตัวเพจในการปรับองศาเนี่ยนะครับก็ไม่หนามากนะแต่แข็งแรงนะครับเอามือดัดยังไม่ค่อยขยับเลยนะครับงั้นถือว่าโอเคนะแล้วก็มีตัวล็อกคลายล็อกก็ขยับได้อันนี้ เห็นไหม เนี่ย เนี่ยล็อกก็ เปิดที่สำคัญเนี่ยเขามีตัวนี้มาให้ด้วยนะซึ่งปกติไม่ค่อยเจอนะก็คือตัวนี้เป็นการปรับตั้งระยะได้คุณปรับแล้วเนี่ยมันไม่ได้ศูนย์องศาจริงๆนะครับเนี่ยปรับมาศูนย์แล้วมันไม่ศูนย์จริงนะครับคุณสามารถมาปรับที่น็อตตัวหลังนี้เอออันนี้เพิ่งเคยเห็นกันนะเออดีอันนี้คือปรับเหมือนกับปรับละเอียดได้อีกนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นเอาไว้ใส่ตัวไกด์นำตัดแต่อันนี้เขาไม่ได้มีมาให้นะแต่คุณสามารถใช้ไกด์นำตัดอันไหนก็ได้นะครับมาใส่นะเพราะว่าขนาดมันค่อนข้างมาตรฐานอยู่แล้วใช้ด้วยกันได้หมดด้านหลังมีตัวล็อกตัวใบนะครับตัวนี้เนี่ยล็อกตัวใบเวลาเราจะใส่ใบนะครับแล้วก็ตรงนี้คือจุดที่ผมชอบมากนะครับสั้นที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอ <laughs> คือมอเตอร์ brushless เนี่ยมันสั้นอยู่แล้วนะครับแต่ผมว่าเขาอาจจะเลื่อนตัวมอเตอร์เนี่ยเข้าไปข้างในอีกทำให้ตูดของตัวเครื่องตรงฝั่งนี้นะครับสั้นมากๆนะครับนี่คือเลยจากตัวฐานมันนิดเดียวเองอะเพราะฉะนั้นเวลาตัดงานเนี่ยมันตัดสะดวกมากนะครับฝั่งนี้ก็จะมีตัวประแจนะครับสำหรับไขใบนี่ซ่อนไว้ตรงนี้ เวลาออกก็ง่ายๆ ตัวนี้เป็นตัวปลดล็อกนะครับแบบนี้ แล้วก็ล็อกง่ายๆสวยนะผมชอบตรงนี้มากเลย เออ ตัวสวิตช์นะครับก็ถ้ากด กดไม่ได้นะครับต้องดันตัว safety ตรงนี้ด้วยนะครับ มีสองข้างนะดันได้ทั้งสองข้างนะครับนิ้วโป้งดันอย่างนี้แล้วก็กดได้ ถ้าไม่ดัน safety ก็กดไม่ได้นะด้านบนมีที่จับนะครับเป็นยางนะสีดำด้านบนนี้คือเป็นยางทั้งชิ้นเลยนี่ก็เป็นยางหมดเลยนะครับ จับดีนะจับดีนะแต่ว่าตรงเนี้ยลื่นไปนิดนึงแต่ด้านในเนี่ยเขาจะมีเป็นร่องกริปมาให้อ่าตัวนี้มันเวลาจับจะจับง่ายนะผมปลดล็อกปุ๊บนะครับ เป็นแนวเดียวกับตัวใบแน่นอนว่าไม่มีบิดเบี้ยวแน่นอนนะครับอันนี้คือจุดที่ต้องสังเกตทุกเครื่องนะที่เป็นเลื่อยวงเดือนนะครับถ้าเกิดตัวเป่าคุณไม่ได้ตั้งฉากไปกับตัวใบเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะเบี้ยวเยอะมากแต่ตัวนี้โอเคผ่านแล้วก็หนาด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาใส่ใบกันดูนะครับอ่าเริ่มแรกนะครับผมก็หยิบตัวประแจด้านหลังตรงนี้ออกมาก่อนโชว์ ตัวใบเนี่ยเขาไม่ได้บอกทิศทางนะครับว่าเปิดยังไงนะครับผมกด ตัวล็อกใบด้านหลังก่อนนะครับแล้วก็ลองไขดูส่วนใหญ่ผมก็จะทวนเข็มนะธรรมดาอ่ะได้ทวนเข็มนะครับเพื่อถอด โอ้โหน็อตยาว นี่ตัวน็อตเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ประกับออกมาหนึ่งชิ้นนี่ตัวใบเท่ด้วยนะครับมีคาบายนะครับแล้วก็มีบ่าตรงนี้ส่วนใหญ่บ่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนตัวกันสะบัดไปในตัวแล้วก็ใบค่อนข้างบาง ใบค่อนข้างบางใช้ได้นะใบแถมก็โอเคแล้วนะเปิดตรงนี้ขึ้นนิดนึงเสร็จแล้วใส่นะครับเอาสกรีนโลโก้เนี่ยนะครับหงายขึ้นมาอย่างนี้ นะครับ เสร็จแล้วประกับใส่เข้าไปนะครับ ปึ๊บแล้วก็ตัวนี้ใส่นะครับอ่านี้ปล่อยแล้วก็ได้ กดปุ่มด้านหลังไว้นะครับแล้วก็ล็อกล็อกอย่างนี้ อย่างเงี้ยนะกดอย่างเงี้ยจะง่ายที่สุดนะครับแล้วก็ล็อกปึ๊บโอเค เรียบร้อยเดี๋ยวรอแบตเต็มแล้วเดี๋ยวไปทดลองกันดูนะครับไปอีกจุดหนึ่งที่ผมลืมบอกนะครับตัวนี้เนี่ยใบอยู่ทางขวานะครับน่าจะเหมาะกับคนที่ถนัดซ้ายนะครับหรือถนัดขวาก็ยังตัดได้นะครับแต่ว่าคนถนัดซ้ายน่าจะถูกใจสิ่งนี้นะครับอ่าเนี่ยใบอยู่ทางขวานะถ้าจับมือซ้ายก็จะอยู่แบบนี้มองเราก็จะมองเห็นนะคนถนัดขวาก็จับได้นะครับไม่มีปัญหาตรงนี้นะครับที่เพจเขาก็ยังมีไกด์นะบอกว่าตัวนี้ศูนย์องศาเล็งตรงนี้นะสี่สิบห้าองศาเล็งตรงนี้นะ นะครับไม่มีปัญหาแบตเตอรี่เต็มแล้ว นะครับลองดูปึ๊บใส่เรียบร้อยนะครับนี่แบตชาร์จเต็มเรียบร้อยนะครับชาร์จไวอยู่ ผมใช้มือซ้ายกดแล้วกันอ่ะนี่กดเอานิ้วโป้งกด safety นะครับแล้วก็กดเครื่องครับ โอ้โหเหมือนจะ soft นิดๆด้วยนะครับช่วงที่เรากดสวิตช์จมเข้าไปเนี่ยมันยังไม่ไม่ออกตัวแรงสักทีเดียวนะครับ อ่ามันมีช่วงระยะนิดนึงนะครับ อ่ามันจะ soft นิดๆ soft start นิดๆนะครับมันไม่ได้ปึ้งแบบเครื่องกระตุกนะครับ อ่านี้โอเคแล้วก็เบรกแบบทันใจเลยนะครับไปเดี๋ยวไปลองกันดูนะครับน่าสนใจอ่าโอเคอันนี้เป็นไม้สนนะครับหนาประมาณสักเกือบเกือบสองนิ้วนะนิ้วกว่านะครับผมก็จะปรับตัวใบนะครับให้มัน พอดีกับตัวไม้นะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับแล้วก็ล็อกด้านหลังนะครับปึ๊บ เรี <coughs> ยบร้อยลองดูนะครับครั้งแรกเลยนะนี่คือผิวที่ตอนที่ซื้อมานะครับก็จะหยาบๆแบบนี้เดี๋ยวดูซิว่าตัดจากใบนี้นะครับจะแตกต่างจากผิวตรงนี้ขนาดไหนนะครับอ่ะไปหนึ่งสองสาม นิ่มครับนี่ให้ดู นี่คือรอยตัดนะครับ นี่คือดั้งเดิมสวยๆเลยลายชัดด้วยนะครับเห็นไหมครับลายขึ้นชัดเลยโอเคนะใบแค่ยี่สิบสี่ฟันนะครับถือว่าตัดได้เนียนอยู่เพราะว่าใบมันบางอ่ะลองดูอีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม สบายตัดได้คมนะครับแล้วดูอ่านี่คือรอยที่ตัวไม้นะครับมันเปิดตามลักษณะของการหมุนของใบนะครับเนี่ยจะมีอยู่แค่นี้ส่วนด้านบนด้านล่างเห็นไหมครับไม่มีเลยนะอยู่กลางๆไม้นะที่ตัดออกมานะครับก็คือโดนใบโดนคมของตัวเลื่อยเนี่ยทั้งสองข้างนะครับนี่ไม้เนื้ออ่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวลองไม้เนื้อแข็งดูครับโอเคนี่เป็นไม้หน้าสามนะครับเป็นไม้เนื้อแข็งเลยนะครับเดี๋ยวลองดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับลองตัดดูนะครับหนึ่งสองสาม นะมันจะมีรอยถ้าเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับเนี่ยเดี๋ยวมันจะเริ่มมีเศษขึ้นมานะครับถือว่ารอยตัดเนี่ยเรียบคมนะครับใช้ได้นะครับตัวใบ เรียบเลยนะครับ ใช้ได้นะโอเคทีนี้ลองตัดสี่สิบห้าองศานะครับผมก็บิดปรับตรงนี้นะครับคลายแล้วแล้วก็เลื่อนมาที่ สี่สิบห้าองศานะครับเลยตรงนะครับแล้วก็ล็อกปุ๊บ อยู่แล้ว นะไม่ขยับแล้วพอเป็นสี่สิบห้าองศาเนี่ยใบอาจจะต้องเลื่อนนะครับให้มันลงมากกว่านี้นะครับไป นี่ครับ คมคมเรียบเรียบไม่มีสะดุ้งไม่มีอะไรเลยนะครับ สวยเลยนะครับสี่สิบห้าองศาเห็นไหมได้อยู่นะนิ่งนะครับถือว่าเป็น ตัวหนึ่งที่ตัดได้นิ่งกันนะครับสี่สิบห้าองศาเนี่ยไปหนึ่งสองสาม ใช้ได้นะใช้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับก็มาสรุปกันนิดหนึ่งนะครับเจ้าตัวเลื่อยวงเดือนไร้สายหกนิ้วครึ่งของ SKIL ตัวนี้นะครับตัดดีจะเห็นว่าการตัดเนี่ยตัดได้ง่ายมากเพราะว่าความเร็วรอบนะผมไม่ได้บอกนะครับตัวนี้ความเร็วรอบอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย รอบนะครับซึ่งถือว่าสูงมากนะปกติเนี่ยเลื่อยวงเดือนที่ผมเจอสูงสุดก็อยู่ในมัน ห้าพัน รอบนะครับตัวนี้ ห้าพันสี่ร้อย รอบนะสูงมากนะครับมันเลยทำให้การตัดเนี่ยมันตัดได้ง่ายนะครับเพราะว่าความเร็วรอบมันสูงนะครับมันก็ตัดเฉือนไม้เนื้อแข็งเนื้ออ่อนเลยตัดได้หมดนะยิ่งตัดเอียงเนี่ยสี่สิบห้าองศาเนี่ยเห็นชัดเจนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเครื่องมันอืดหรือว่าความเร็วรอบมันน้อยเนี่ยนะครับเวลาตัดเอียงสี่สิบห้าองศาเนี่ยหน้าตัดของไม้เนี่ยเยอะมากถึงขนาดต้องปรับความสูงใบเนี่ยสูงเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่มันจะสัมผัสกับเนื้อไม้เนี่ยสูงมากนะครับแต่ตัวนี้ตัดได้สบายๆที่สี่สิบห้าองศาอืมใช้ได้นะเอ่อตัวนี้ใบอยู่ทางขวา นะครับคนถนัดซ้ายจะชอบนะครับส่วนคนถนัดขวาก็ตัดได้ปกตินะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าไกด์นำตัดมันเห็นอยู่แล้วนะไม่ว่าคุณจะจับมือไหนนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ทุกคนเลือกนะครับจุดที่ผมประทับใจนะของเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับนั่นก็คือตัวตั้งระยะองศานะตัวนี้ที่สามารถตั้งได้เขามีให้เราปรับได้อีกแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับผมลืมบอกก็ถือว่าครบถ้วนนะครับแล้วก็บางจุดก็น่าสนใจใครสนใจเจ้าเครื่องนะครับ SKIL เลื่อยวงเดือนไร้สายตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับราคาเครื่องรวมแบตเตอรี่รวมที่ชาร์จเร็วนะครับตัวนั้นก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะก็ถือว่าได้ครบเลยนะได้ทั้งเครื่องได้ทั้งแบตห้าแอมป์เลยแต่ถ้าเครื่องเปล่าๆนะครับก็อยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับก็ลองไปหาซื้อดูนะครับใบที่เขาแถมมาก็ใบดีด้วยตัวนี้ถือว่าใช้ได้เลยไม่ต้องเปลี่ยนเอาไปตัดเอาไปใช้งานได้เลยจบไปนะสำหรับ SKIL ตัวแรกนะครับที่ผมได้รีวิวนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวอื่นอีกหรือเปล่านะครับก็ฝากทุกคนนะครับช่วยกันดูนะกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อคลิปต่อๆไปของ SKIL จะได้มาอีกเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย เฮ้ยใช้ได้นะใบดีด้วยตัดดีด้วยนะครับไปนะครับบ๊ายบาย